แถว จังหวัดน่านแล้วก็ใกล้เคียงเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ การเปิดสำนักงานตัดริบบิ้นก็ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลา ที่เป็นมงคลนะครับก็คือ เก้านาฬิกาเก้านาที วันนี้ต้องขอบคุณ ท่านผู้นำ ของทางอำเภอเวียงสาท่านกำนันนะครับกำนันสกลนะครับที่เข้ามาตัดริบบิ้นนะเปิดสำนักงานสาขา เวียงสาของเรานะครับ R/GA สาขาเวียงสาในวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ด้านนอกครับสมาชิกกำลัง ทยอยเดินทางมาถึงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราพระสงฆ์ทำพิธีด้านในนะครับ พระสงฆ์กำลังเดินมานะครับ กำลังทยอยมามากันนะครับเนี่ยฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มาร่วมกันทำบุญเปิดสำนักงาน R/GA สาขาเวียงสาของเรานะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ครับครับครับ เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับนะ ครับ ส่วนการทำพิธีเปิด ตัดริบบิ้นตัดเรียบร้อยนะครับใช้เวลา ที่เป็นมงคลก็คือ เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับตัดไปเรียบร้อยนะครับ สำนักงาน สาขาเวียงสาของเรานะครับ R/GA สาขาเวียงสานะครับจะอยู่ติดกับ บขสเลยนะบขสตรงนี้นะครับนะ ถนนใหญ่ก็จะไปทางนู้นนะครับ ตอนนี้เป็นซอยเข้ามานะฮะ มีร้านค้านะครับ ร้านอะไรเยอะแยะเลยครับเป็น บขสนะครับที่เวียงสาของเรานะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราก็เปิด สำนักงานเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สมาชิกเริ่มทยอยเข้ามานะครับตอนนี้เรารอพระสงฆ์รอพระสงฆ์มาทำก็จะขอเรียนเชิญ นายหมวดตรีสกลนะครับเนตรใสวรกุลนะครับท่านเป็นตำแหน่งรองประธาน สภาพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือของเรานะครับนี้ท่านให้เกียรติมาเปิดสำนักงาน R/GA สาขาเวียงสาจังหวัดน่านของเรานะครับก็ยังไงขอเรียนเชิญ พ่อกำนันนะครับ ตรีสกลเนตรใสวรกุลนะครับท่านมาเปิดสำนักงานสาขาเวียงสาของเราวันนี้ขอเรียนเชิญท่าน
ครับ อ้าวขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ตบมือครับ ทุกทุกท่านพูดพร้อมกันนะขอบคุณ R/GA ครับ ขอบคุณ R/GA ขอบคุณ R/GA ขอบคุณ R/GA โอเคครับ
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่งมั่งก็ได้เนาะ
อืม
ช่วยช่วยช่วยขับถ่ายภาพนิ่งเลยนะ เครื่องใครมั่งก็ได้ช่วยถ่าย
วิดีโอเดี๋ยว
อาจารย์จะได้เก้านาทีแล้วพี่
จะอนุมัติไหม ว่าคนนี้มันมีผลงานไหมอะไรไหม
ไอ้มีต้องมาถามเราก่อนนะ
ไม่ถาม
อ๋อแต่แต่ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาจะคุยกับคนนั้นเลย
แต่แต่ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยส่วนใหญ่ต้องผ่านเราใช่ไหม
อ่า
ผ่านก๊อตก่อน
ครับเพราะว่าผมของ่ายหน่อย
อ๋อ
ขอของงบง่ายหน่อย
เราเรา
คนอื่นมันใหม่อยู่
เราเปิดสำนักงานอ่ะมันมีการอบรมเยอะไหมทุกวันไหม
ไม่ไม่ทุกวันครับ
ไม่ทุกวัน
นี่ผมที่เปิดผมประชุมแค่สามครั้งเอง
ก็เพิ่งเปิดมาไม่นานนี้เหรอ
สามเดือนกว่า
สามเดือน
เดือนละครั้ง
เดือนอืม
ประมาณสามเดือนกว่า
เออแล้วเป้าพวกเนี้ยเราเราไปหาเป้ายังไงส่วนใหญ่เห็นมีแต่คนแก่
คนแก่เขาอยากมีรายได้ คนแก่ดีลูกหลานไม่ดูแลมั่ง
ไม่แล้วเขาใช้โทรศัพท์ได้เหรอ คนแก่
อ่าบางคนเก่งเก่งกว่าวัยรุ่นอีก
เออ
ครับบางคนเก่งกว่าวัยรุ่นบางคนก็ไม่รู้เรื่องเลยต้องสอนสอนแป๊บเดียวลืมไปละอย่างเงี้ย อ่าเราก็ต้องไปไปกำกับเขา
แค่บรรจงเก่งนะในการขอการกุศลได้เยอะเห็นในเพจบางคนบอกว่าการกุศลอะไรไปทีแจกส้มสามลูก ขอการกุศล
อันนั้น
ไปแจกของ
อันนั้นเป็นที่อื่น เห็นแล้วที่แจกต้มแจกอะไรอันเป็นจังหวัดอื่นเลย ของผมจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลาป๋องมาม่าน้ำนมอะไรเนี่ย